มาเดี๋ยววันนี้พามาดูตัวนี้นะครับ สเปรย์หล่อลื่นนี่ ดี วัน Space นะครับ ตัวนี้นี่ เป็นสเปรย์จาระบีหล่อลื่นนะครับสำหรับรถออกทริปเดินทาง หรือว่ารถประจำใช้อยู่บ้านก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้ข้อดียังไงช่วยยืดอายุการใช้งานของโซ่และสเตอร์นะครับ ปกติโซ่สเตอร์ถ้าเราไม่หยอดน้ำมันเนี่ยก็จะดังก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็จะเหล็กกับเหล็กจะเสียดสีกันง่าย ตัวนี้เป็นเนื้อของจาระบีขาวจาระบีใสนะครับ สามารถซับแรงการเสียดสีของโซ่ได้ทำให้โซ่เรามีอายุการใช้งานมากขึ้น โซ่ไม่แข็งโซ่ไม่ตาย ใช้ตัวนี้นะครับสำหรับรถที่ใช้ประจำใช้บ่อยเดินทาง ออกทริปจริงๆต้องพกนะรถบิ๊กไบค์อะไรพวกนี้ต้องพกเลยนะครับเพราะจริงๆรถบิ๊กไบค์เนี่ยโซ่มันเป็น O-ring นะครับคือการเดินทางก็ต้องใช้จาระบีช่วยในการซับโซ่เพราะงั้นโซ่มันจะดังโซ่มันจะตายแล้วโซ่เส้นหนึ่งอ่ะถ้าเป็นบิ๊กไบค์อ่ะเปลี่ยนเส้นทีนึงก็ สองพัน สามพัน ครับแต่ตัวเนี้ยเดี๋ยววันนี้ผมให้ราคาส่งฟรีปกติหน้าร้านเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าลดเซลล์เหลือหนึ่งร้อยอ่ะวันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้บัวทำข้างล่างให้นะครับใครสนใจเอาไปหนึ่งร้อยส่งให้ฟรีนะครับผมให้แค่สิบขวดแล้วกัน อ่ะสิบขวดหนึ่งร้อยส่งให้ฟรีนะครับใครสนใจแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยนะครับหนึ่งร้อยส่งให้ฟรี โอเคครับไป